สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ไก่น้อยจะมาเก็บเตียงแล้วก็ มีเวลาพัก สามสิบ นาทีค่ะ ลูกค้าเยอะมาก หน้าร้อนก็ยังมีลูกค้านะคะ ส่วนมากก็จะลูกค้าประจำค่ะ ปกตินี้หน้าร้อนจะไม่ค่อยมีลูกค้า แต่ตกมาปีนี้ลูกค้าเยอะค่ะ วันนี้ก็มีหกคน เก้าสิบ นาที ชั่วโมงครึ่ง สองคนจ้ะทุกคน เสร็จไปแล้ว เหลือสองคน ส่วนมากลูกค้าจะชอบบุ๊กมา ชั่วโมงครึ่งค่ะ วันนี้จะมาเมาส์มอยเรื่องอ่า ลูกค้าให้ฟัง จะมานินทา จะมานินทาลูกค้าค่ะ โอ้ยมืดจังเลย เดี๋ยวขอเปิด ลูกค้า เคยมาสามครั้งแล้วค่ะ เป็นผู้หญิงเนาะวัยรุ่นเนาะ รุ่นรุ่นน่าจะอายุประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สวยค่ะ ฝรั่งเนาะเขาจะสวยอะ่ะ เขาเดินเหมือน เหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะทุกคน เดินตัวแข็งตาแข็ง เพราะว่าพวกที่ว่าเป็นโรคแบบนี้เขาจะตัวแข็งเนาะเพราะว่า จากการกินยา แต่นั้นก็มาสังเกตดูเขา เขาน่าจะเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ เพราะว่าตัวเขาแข็ง แล้วเขาก็ไม่ค่อยแบบ คุยรู้เรื่องเนาะ แต่ว่าเขาชอบมานวดค่ะสามครั้งแล้ว มารอบแรกก็ ไม่รู้ว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าแบบเขาก็ไม่ค่อยจะเต็มร้อยเราไม่รู้เนาะ นวดเสร็จชั่วโมงหนึ่ง ครั้งแรกเลยเขามาเลยนะ นวดเสร็จชั่วโมงหนึ่งเขาบอกว่าขอต่ออีกชั่วโมงหนึ่งได้ไหม ไก่น้อยก็เลยบอกว่าไม่ได้เพราะว่า ฉันมีนัด ฉันมีนัดคิวต่อไปฉันไม่สามารถนวดให้เธอได้ เขาก็สะบัดแบบไม่พอใจเลยค่ะไม่พอใจแบบไม่นวดให้เขาเนาะ ไก่น้อยก็เลยคิดว่าอ่ะ ทำไมเขาแสดงออกมาให้รู้เลยว่าไม่พอใจทั้งๆที่ไม่ใช่ความผิดของเรา แล้วทีนี้เขาก็ไปก็นึกว่าเขาจะไม่กลับมาอีกค่ะ ตอนที่เขาสะบัดใส่ไก่น้อยก็ก็ถามเขาว่าเธอเอาเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ฉันจะนวดให้เธอ ไม่ ฉันไม่ว่างฉันว่างเฉพาะวันนี้เขาก็ว่าแบบนี้เนาะเขาก็สะบัดแบบออกไปเลยไก่น้อยก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรเพราะว่าเราทำงานบริการเนาะ เราจะไม่โต้ตอบลูกค้าค่ะ พยายามทำดีที่สุดทำให้ ออกมาได้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ วันเสาร์ไก่น้อยก็ไปเบอร์ลินไปส่งลูกสาวคนโตไปเที่ยวเมืองไทยเนาะ ไปส่งลูกสาวที่สนามบินเขาก็โทรมาอีกค่ะทุกคน ซึ่งไก่น้อยได้บันทึกชื่อเขาไว้ ตอนที่เขาโทรมารอบก่อนไก่น้อยจะบันทึกไว้ว่าเพื่อให้รู้ว่า ผู้หญิงคนนี้ลักษณะแบบนี้ จะได้จำได้ ทีนี้เขาก็โทรมาเขาก็ว่า วันนี้เธอว่างไหม ว่า ก็เลยว่าอ้าวฉันถามเธอแล้วเธอบอกว่าเธอเธอไม่ทำวันเสาร์ฉันก็เลยมาเบอร์ลินก็เลยว่าแบบเนี้ยเขาก็เลยว่าอ่ะโอเคไม่เป็นไรเขาก็ว่านะ ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็โทรมาอีกค่ะทุกคน ก็โทรมาถามว่า มีว่างไหม ก็เลยว่าวันนี้ไม่ว่างเป็นพรุ่งนี้อ่ะฉันว่างก็เลยว่า กันนั้นก็เผื่อเผื่อเวลาไว้แล้วแหละค่ะว่าเพราะว่าเขาเคย นวดเสร็จแล้วอ่ะเขาจะเอาสองชั่วโมงเนาะ แต่นั้นก็เผื่อเวลาไว้ไม่รับลูกค้าอีก ทิ้งช่วงให้เขาสองชั่วโมงเลยค่ะ พอเขาเข้ามาไก่น้อยก็ถามว่า เธอจะนวดกี่ชั่วโมงวันนี้ เธอจะเอาสองชั่วโมงไหม ไม่ฉันจะนวดแค่ชั่วโมงเดียวเขาก็ว่านะโอเค ก็เลยนวดชั่วโมงหนึ่งค่ะ พอจบลงจบลงจากเตียงเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ สไตล์เดิมค่ะทุกคนมาสไตล์เดิมล็อกเดิม ฉันขอต่ออีกหนึ่งชั่วโมงได้ไหม แกนั้นก็เลยว่าไม่ได้ เพราะว่าฉันถามเธอแล้วว่าเธอเอาแค่ชั่วโมงเดียวเพราะว่าเราลงแล้วอะค่ะเราลงเราลงท่าจบแล้วจะให้เราไปขึ้นอีกมันก็ไม่อยากจะขึ้นอีกค่ะทุกคน เพราะว่า เราก็เข้าใจว่าเขาอาจจะป่วย แต่ก็ก็เลยไม่นวดให้เขาค่ะ พอวันนี้วันที่สามครั้งที่สามเข้ามา ไก่น้อยก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าเขามาสตอล็อตล็อตเดิมแบบเดิมสไตล์เดิม ไก่น้อยก็เลยดักเขาไว้เลยค่ะ เธอจะเอาสองชั่วโมงไหมวันนี้ถ้าเธอจะเอาสองชั่วโมงอ่ะเธอก็พูดก่อนนะถ้าฉันลงแล้ว ถ้าฉันทำเสร็จแล้วนวดเสร็จแล้วอ่ะฉันไม่นวดต่อให้เธอนะเธอจะเอาสองชั่วโมงไหม เขาก็เลยว่าโอเคเอาสองชั่วโมง <laughs> เขาเลยว่า เขาก็เลยได้นวดสองชั่วโมงค่ะวันเนี้ย ก็ ทำงานแบบนี้มันต้องได้เจออ่า เจอผู้คนมากหน้าหลายตาเนาะ เราก็ ไม่รู้ว่าแต่ละวันเราจะเจออะไรแต่ส่วนมากแต่ลูกค้าจะจะค่อนข้างดีค่ะนิสัยดีค่ะ ดีดีดี ไม่ไม่ค่อยมีแบบว่าไม่ดีแบบว่าโวยวายอะไรไก่น้อยยังไม่เคยเจอนะที่แบบว่า ลูกค้าแบบว่าโวยวายทำนู่นทำนี่ผิดแบบไม่ถูกใจ กรณีแบบนี้ไก่น้อยยังไม่เคยเจอค่ะทุกคน ก็เคยเจอแบบ ก็แบบนี้แหละค่ะที่แบบว่าอาจจะเป็นโรคซึมเศร้า ไก่น้อยก็มาคิดสงสารค่ะคนเรามันก็ ไม่มีใครอยากป่วยเนาะ แต่ก็คงจะป่วยแบบว่าเกิดจาก ความเหงาความเครียดจากการทำงาน หลายๆปัจจัยเราก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าส่วนมากคนไทยอ่ะที่มาอยู่เมืองนอกนี่ก็เป็นเหมือนกันค่ะเป็นเยอะเป็นโรคซึมเศร้าเนาะ ไก่น้อยก็เลยเกิดความสงสารเขามากกว่านวดไปแล้วก็ ก็ดูเขาไปก็สังเกตเขาไปเขาก็นอนให้นอนให้เรานวดเนาะเขาก็ ไก่น้อยก็จะเน้นที่ตรงหัวแล้วก็ ให้เขาผ่อนคลายเยอะๆนะคะนวดหัวนวดเท้าให้เขา เน้นให้เขาผ่อนคลาย แต่เขาก็ชอบเลยค่ะเพราะว่าเขามากันสามถ้าเขามานะเขาจะมาติดๆกันอาทิตย์หนึ่งสองครั้งค่ะสังเกตดูอะ แล้วก็มีอีกคนนึงก็คือแบบ คนนั้นขาขาดค่ะทุกคน ไก่น้อยนวดแบบไม่ไม่รู้ว่าเขาขาขาดเนาะ พอเขาถอดกางเกงออกมาแล้วขาเขาขาปลอมเขาอะค่ะ เขาตั้งไว้ไก่น้อยตกใจ เพราะว่าเราเรายังไม่เคยเจอแบบว่ากรณีที่แบบว่าลูกค้าขาขาดเนาะ ไอ้ตรงที่ว่าขาเขาที่มันขาดนะคะเหมือนเขาตัด ตรงหัวเข่าเขาไม่มีกระดูกเลยค่ะทุกคนแบบว่าเนื้อมัน มันนิ่มมันบอกไม่ถูกอะ ไก่น้อยเกิดความสงสารค่ะถ้ามาเจอแบบลูกค้าที่แบบว่าเป็นแบบนี้เป็นพิการหรือว่าเป็นโรคซึมเศร้าแบบเนี้ยไก่น้อยจะเกิดความสงสาร แต่ก็ถ้าถามว่ามีความสุขไหมก็มีความสุขค่ะเพราะว่าเป็นงานที่ว่า เราทำแล้วเราสบายใจค่ะทำคนเดียวไม่ต้องเป็นลูกน้องใคร เหนื่อยก็พักค่ะทุกคน โอเคค่ะเดี๋ยวไก่น้อยต้องรอเตรียมตัวลูกค้าอีกสองคนค่ะเสร็จไปแล้วสี่คนเหลือสองคนจ้ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวไก่น้อยมีเวลาก็จะพยายามลงคลิปอยู่ค่ะ โอเคค่ะสวัสดีจ้า